สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่เทศกาลชักพระนะคะของภาคใต้นะคะตอนนี้เราก็ พาคุณแม่แล้วก็คุณน้องมาชักพระนะคะ ร่วมกับตำบลเทศบาลชะมาค่ะ อันนี้เขาก็เริ่มกันแล้ว เป็นเทศกาลหนึ่งอีกเทศกาลหนึ่งของภาคใต้นะคะเทศกาลชักพระในวันออกพรรษานะคะ ก็เป็นเทศกาลดีๆนะคะ ที่โอแดดูคือคักเพราะว่าคึกคักมากตอนนี้คนเยอะมาก เป็นปีแรกนะคะที่ได้มีโอกาสมาชักกับเขานะคะ เพราะปีที่แล้วก็แค่มาดูเฉยๆนะคะ แต่ปีนี้ก็ได้มีโอกาสมาชักกับเขานะคะ รู้สึกว่าอิ่มบุญนะ เขาต้องรำด้วยเขามีรำด้วย หลายหลายตำบลนะคะ เพราะปีที่แล้วรู้สึกมีทั้งหมด97 วัดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เยอะมาก คึกคักออกพรรษาที่นี่ คนเยอะดูไหมอะ ร้อนนะคะ แต่ว่าทุกคนเขาก็ยังชักกันอยู่ ไปแล้วบ๊ายบาย